สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในแบบริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ โดยเราเริ่มต้นการเดินทางสำหรับทริปนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็มุ่งหน้ามาที่จังหวัดมุกดาหาร แล้วก็นครพนมค่ะ ซึ่งช่วงที่เรามาในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของน้ำโขงนั้นเริ่มลดลงนะคะทำให้ความสวยงามต่างๆ ที่เคยซ่อนตัวอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ตอนนี้ก็เริ่มเผยโฉมความงดงามออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันแล้วนะคะ ส่วนจะมีที่ไหนกันบ้างนั้น คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ แล้วก็ไปเที่ยวพร้อมกันกับเราวันนี้ค่ะ
สำหรับเมืองไทยดีดีทริปนี้ เรามุ่งหน้าสู่มุกดาหารและนครพนมนะคะ คุณผู้ชม จังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง สามารถมองเห็นประเทศเพื่อนบ้าน นั่นก็คือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยเราเริ่มต้นเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานี เดินทางตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง มุ่งหน้าสู่อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ตลอดการเดินทางในทริปนี้ เราจะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวตามเส้นทางเรียบแม่น้ำโขง หมายเลข สองหนึ่งสอง กันค่ะ บรรยากาศในช่วงนี้แก่งกระเบายังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เนื่องจากสภาพน้ำโขงยังอยู่ในระดับที่สามารถลงเล่นได้ มีลานหิน มีโขดหินที่ถูกกระแสน้ำกัดเซาะทำให้เกิดเป็นรูปร่างต่างๆสวยงาม ซึ่งแก่งกระเบาแห่งนี้นะคะ ในจุดที่มีน้ำไหลจะไม่มีตะไคร่น้ำ เพราะกระแสน้ำนั้นพัดผ่านและไหลตลอดค่ะ ทำให้ไม่เกิดอันตรายแก่นักท่องเที่ยว สำหรับแก่งกระเบาแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ของตำบลโป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ถ้าสังเกตให้ดีแก่งนี้ไม่มีต้นไม้หรือพืชทนน้ำอยู่บริเวณแก่งนะคะหากนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอาจต้องหาอุปกรณ์กันแดดจะช่วยได้ดีค่ะ และบางช่วงของสายน้ำอาจจะลึกหน่อยนะคะและไม่สามารถลงเล่นได้แต่ก็มีสัญลักษณ์เป็นเสาหินบอกทิศทางซึ่งในสมัยก่อนฝรั่งเศสได้ทำเอาไว้ในการบอกทิศทางเรือเพราะว่าแก่งกระเบาเป็นแก่งหินทรายที่มีเกาะแก่งมากมายหากไม่มีสัญลักษณ์ในการบ่งบอกเส้นทางอาจเกิดอันตรายได้ค่ะ แก่งกระเบาแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อแต่ที่ขึ้นชื่อจริงๆและเป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวนั่นก็คือหมูหันแก่งกระเบาค่ะซึ่งเป็นของกำนันตำบลโป่งขามตั้งอยู่ภายในบริเวณแก่งกระเบาลองแวะมาชิมกันได้ค่ะ จากแก่งกระเบานะคะคุณผู้ชมเราใช้เวลาไม่นานก็มาถึงโบสถ์คริสต์วัดสองคอนซึ่งเป็นสักการสถานพระมารดาแห่งบรณสักขีจากข้อมูลที่เราได้ชมผ่านวิดีทัศน์ในเรื่องราวความเป็นมาทำให้เรารู้ว่าสถานที่แห่งนี้ในสมัยอดีตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งได้เกิดข้อพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสและบาทหลวงส่วนใหญ่ก็เป็นชาวฝรั่งเศสชาวบ้านเข้าใจว่าศาสนาคริสต์เป็นของฝรั่งเศสค่ะรวมทั้งมีความรุนแรงเกิดขึ้นหลายอย่างทำให้คนไทยที่นับถือศาสนาคริสต์และทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาในขณะนั้นถูกทำร้ายถึงแก่ชีวิตนะคะเลยได้มีการก่อสร้างสักการสถานแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์และใช้เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมค่ะ โบสถ์คริสต์แห่งบ้านสองคอนแห่งนี้สร้างแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่นะคะที่ถือว่าใหญ่และสวยงามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะและเคยได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ปี สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก โถมสี่เหลี่ยมชั้นเดียว ผนังของโบสถ์และสวนไหว้พระธาตุเป็นกระจกใสนะคะ บริเวณด้านหน้าเป็นส่วนที่ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรม มีพื้นที่กว้างขวาง ส่วนด้านหลังเป็นที่เก็บอัฐิของบุญราศีทั้งเจ็ดคน ภายในมีโลงแก้วบรรจุหุ่นขี้ผึ้งเพื่อสักการะบูชา สำหรับกำแพงโบสถ์มีรูปแบบการก่อสร้างที่แปลกตานะคะ เนื่องจากเป็นกำแพงโบสถ์แบบครึ่งวงกลม มีผนังโค้งประดับเป็นภาพมุมต่ำ เดินทางกันต่อสู่อำเภอท่าอุเทนค่ะ ชิมสับปะรดหวานกรอบ สายพันธุ์ปัตตาเวีย ที่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี อยู่บริเวณริมถนน นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาสามารถจอดแวะซื้อได้นะคะ ซึ่งคุณพี่เจ้าของร้านบอกว่า อายุการเก็บผลผลิตอยู่ที่หนึ่งปี แต่ก็หมุนเวียนกันปลูก ทำให้ผลผลิตที่ออกมามีตลอดทุกช่วงฤดู เป็นพืชที่ไม่ต้องดูแลมาก ก็ให้ผลผลิตดีค่ะ
หวานมากอ่ะ อร่อย อร่อย
ชิมสับปะรดท่าอุเทนกันแล้ว มุ่งหน้าต่อค่ะคุณผู้ชม คราวนี้จุดหมายปลายทางอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะคะ อำเภอที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของจังหวัดนครพนม อาจจะบอกว่าไกลสุดของจังหวัดนครพนมก็ว่าได้ค่ะ โดยเราเลือกที่จะเดินป่าที่ภูลังกา อุทยานแห่งชาติเพียงแห่งเดียวของจังหวัดนครพนม ที่มีทัศนียภาพอันสวยงาม ร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
เราโดยนักวิจัยที่เข้ามาศึกษาในพื้นที่ที่ขออนุญาตเข้ามาดำเนินการศึกษาวิจัยในพื้นที่ ค้นพบ พืชชนิดใหม่นะครับเรียกว่าเสี้ยวภูลังกา นะครับชื่อ ชื่อชื่ออย่างเป็นทางการก็คือชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า บูฮิเนีย นครพนมเอนซิสนะครับ ค้นพบโดยดร วันชัยชาแท่นอาจารย์จาก มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมดอกเสี้ยวภูลังกากันค่ะ
ครับ
อุทยานแห่งชาติภูลังกา ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอค่ะ นั่นก็คืออำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอนาทม และอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมค่ะ
นี่คือไม้ยืนต้น
มีเนื้อที่ห้าสิบ
ครับ
ตารางกิโลเมตร มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพ ทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์นะคะ มาที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาเที่ยวนี้ เราเลือกเดินป่าตามหาดอกเสี้ยวบานนะคะ ที่ว่ากันว่ามีที่เดียวในประเทศไทย ตามเส้นทางเดินเท้าของที่นี่ เราจะพบกับพันไม้แปลกๆ ที่เรานั้นไม่คุ้นเคยนะคะ ดอกเสี้ยวภูลังกาเป็นพืชถิ่นเดียวของประเทศไทย พบที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งเป็นป่าดิบแล้งที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อย เมตรนะคะ ดอกเสี้ยวจะเริ่มออกดอกช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ และจะออกผลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ใครที่สนใจอยากมาชม สามารถมาได้ตามช่วงเวลาที่ดอกเสี้ยวเบ่งบานค่ะ ความเป็นหนึ่งเดียวของที่นี่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณผู้ชม ยังมีโสมที่พบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย นั่นก็คือโสมภูลังกา ซึ่งมีการวิจัยเพื่อศึกษาถึงการเพาะขยายพันธุ์ จนในที่สุดก็ประสบผลสำเร็จค่ะ
นี่คือโสมภูลังกานะครับชื่อในพื้นบ้านเราเรียกโสมภูลังกา
อ๋อ
ซึ่งยังไม่มีชื่อเป็นทางการใช้คำว่าโสมภูลังกาเนื่องจากว่าพบเฉพาะที่นี่นะครับชาวบ้านในพื้นที่บริเวณนี้ก็จะ เอามาใช้แก้ปวดเมื่อยบำรุงร่างกายอะไรต่างๆในเบื้องต้นทาง นักพฤกษศาสตร์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้เข้ามาในพื้นที่ก็มาร่วมกันตรวจสอบว่า พืชชนิดนี้นี่ มีที่อื่นอีกไหมก็ปรากฏว่าเอ๊ะ
อืม
ไปดูมาแล้วก็ปรากฏว่าเอ๊ะมันน่าจะไม่มีที่อื่น
ไม่มี
แล้วก็น่าจะเป็นชนิดใหม่ ทางดรสำราญก็เก็บตัวอย่างไปแล้ว นะครับเพื่อ ขอตั้งชื่อเป็นพืชชนิดใหม่อีกชนิดหนึ่งซึ่งค้นพบที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา
อืมค่ะ
นะครับโดยใช้ชื่อ ทางวิทยาศาสตร์ว่าเพกทันทัส
อืมค่ะ
ภูลังกาเอนซิสนะครับ
ที่อำเภอบ้านแพง นอกจากมีภูเขาสวยงามแล้ว ที่นี่ยังมีแม่น้ำโขงที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ หล่อเลี้ยงผู้คนในแถบลุ่มน้ำมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาล่องเรือ ชมวิถีชีวิตของคนที่นี่กันค่ะ
คุณผู้ชมคะอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะ นอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขง ซึ่งมีธรรมชาติและทิวทัศน์นั้นสวยงามมากๆ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมกุ้งก็นัดกับไกด์คนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าไกด์คนนี้มีข้อมูลเพียบเลยนะคะ ที่จะพาพวกเรานั้นเที่ยวอย่างสนุกสนานในทริปนี้กันเลยทีเดียว และตอนนี้ไกด์คนที่ว่านั้นก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกุ้งครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับ กับผมเฉวงศักดิ์พลเยี่ยมนายอำเภอบ้านแพงครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน
ค่ะ
ไปเที่ยวชมวิถีชีวิต ของพี่น้องชาวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ซึ่งถือว่าเป็นอำเภอไม่ใช่อำเภอขนาดใหญ่นะครับ เอ่อเป็นอำเภอที่อยู่ทางเหนือสุดของจังหวัดนครพนม
ค่ะ
และเป็นเมืองชายแดนอำเภอชายแดน ที่ติดกับ ประเทศสปปลาวนะครับโดยมีลำน้ำโขงเป็นแนวกั้นอยู่
ค่ะ
เป็นระยะทางเฉพาะอำเภอบ้านแพงนี้นะครับ ประมาณสิบเก้ากิโลเมตรครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าวันนี้เตรียมเรือที่จะพาพวกเราไปล่องเรือกันด้วย
ใช่ครับน้องกุ้งครับจะมีเรือหาปลา
นะคะ
เป็นเรือหางยาวนะครับที่เป็นใช้สำหรับการประมงพื้นบ้านของพี่น้องชาวอำเภอบ้านแพงนะครับที่จะให้บริการพวกเราวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ไหลมองก็คือการวางตาข่ายไว้ดักปลานะครับ ซึ่งก็เป็นการทำประมงขนาดเล็ก ที่พี่น้องประชาชน ฝั่งไทยเราเนี่ยครับพากันทำอยู่ ครับเพื่อที่จะหล่อเลี้ยง หารายได้มาเลี้ยงจุนเจือครอบครัว นะครับ
บรรยากาศของการล่องเรือในครั้งนี้ ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพวกเราจริงๆค่ะ ที่ได้เห็นชาวบ้านออกมาทำการประมง ในแบบวิถีของคนบ้านแพง มีการไหลมอง หรือว่าการไหลตาข่ายนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการจับปลาที่ชาวบ้านนิยมกันมาก เนื่องจากได้ปลาที่มีขนาดไม่ใหญ่มากจนเกินไป และเป็นการรักษาระบบนิเวศทางน้ำให้ได้มีกินตลอดทั้งปีค่ะ การที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติ และได้เรียนรู้เรื่องราวของผู้คน ถือเป็นแบบเรียนนอกห้องเรียน ที่อาจจะหาซื้อคอร์สได้ยากหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะมีเงินทอง แต่สิ่งเหล่านี้หาซื้อได้ยากค่ะ ต้องมาสัมผัสและเรียนรู้ด้วยตัวเอง ถึงจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงของคนเรานั้นคืออะไร และเราก็จะได้คำตอบค่ะ
บ้านแพงถึงแม้ว่าจะไกลก็จริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากบรรยากาศ ชายน้ำโขงเนี่ยนะครับแม่น้ำโขงเนี่ยอากาศเย็นสบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าได้สูดออกซิเจนอย่างเต็มปอดเลยนะครับ
ค่ะแล้ว
ที่นี่มาแล้วท่านไม่ผิดหวังนะครับอากาศดี
ค่ะ
ท่านจะเห็นว่าผู้คนทางจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับจนขนาดที่เราได้รับการ ลงมติว่าเป็นจังหวัดที่ประชาชนอยู่แล้วมีความสุขมากที่สุดในประเทศไทยถึงสองปีซ้อนนะครับ ก็ด้วยบรรยากาศที่สงบเงียบเรียบง่าย
ค่ะ ค่ะ
อากาศเย็นสบายนี่นะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชม อยากจะเห็นความสุขได้รับความสุขอย่างแท้จริงของชีวิตความสุขที่ได้รับอากาศบริสุทธิ์ได้รับประทานอาหารที่ สดสะอาดนะครับแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเหนือสุดของจังหวัดนครพนมครับผม
ตอนนี้เราจอ เรือเทียบเรือกันแล้วนะคะ ก็จะเห็นมีเรือจอดเรียงรายหลายสิบลำกันเลยทีเดียวนี่ก็คือเรือที่เขาหา
ทำประมงพื้นบ้านนะครับเรือประมงพื้นบ้านที่นี่เป็นที่ที่จอดเรือของพี่น้องประชาชน
ประมงพื้นบ้าน
ที่ทำประมงนะครับทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าจะมารวมกันที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนของ อำเภอบ้านแพงนะครับฝั่งเรานะครับอาจจะมีเรือจาก เพื่อนบ้าน มาขอจอดด้วยนะครับทำประมงร่วมกันเสร็จแล้วนี่เมื่อได้ปลาได้กุ้งกุ้งหอยปูปลานะครับก็เหมือนกับที่นี่เป็น เป็นท่าปลานะครับคือก็ เป็นจุดที่รับซื้อขายส่งที่นี่เลยนะครับ
วัฒนธรรมของคนหาปลาแห่งลุ่มน้ำบ้านแพง เมื่อได้ปลามาแล้วนะคะ ก็จะนำมาแบ่งกันเพื่อประกอบอาหารรับประทานร่วมกัน และหากแขกมาเยี่ยม คนที่นี่ก็จะทำเมนูปลาให้ทาน เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ทีมงานเราประทับใจมากค่ะในทริปนี้ เที่ยวกันเพลินแล้วได้เวลาเติมพลังแล้วค่ะคุณผู้ชม และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ เมนูปลาจากแม่น้ำโขงนะคะ ที่ครัวทองหลางเป็นร้านอาหารที่เปิดให้บริการตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มของทุกวันนะคะ ที่นี่มีเมนูปลาสารพัดอย่างค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งทานนะคะ ซึ่งเฮียเจ้าของร้านทำได้ทุกเมนูค่ะ และมาต่อกันที่ร้านคุณป้าเหียน ซึ่งเป็นร้านขายของฝาก ประเภทหมูยอ ไส้กรอกกุนเชียง และที่เป็นเมนูเด็ดนะคะ นั่นก็คือขาหมูยัดไส้ที่อาจจะแปลกแต่ก็อร่อยค่ะ และก็ปิดท้ายของฝากด้วยขนมเทียนแก้ว ที่ร้านคุณสายชน เป็นขนมที่ต้องใช้ความอดทนในการทำอย่างสูงนะคะ เนื่องจากขนมมีขนาดเล็กมาก และต้องห่อด้วยใบตอง ประมาณว่าหนึ่งห่อต่อหนึ่งคำ อะไรทำนองนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชม การที่เราได้เดินทางท่องเที่ยวถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะที่เราจะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของสถานที่และความเป็นอยู่ของผู้คนเหมือนอย่างในทริปนี้ที่เราได้ท่องเที่ยวและก็สัมผัสกับความหลากหลายอรรถรสของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสายน้ำเกาะแก่งหินที่เป็นเรื่องราวทางธรรมชาติเราเป็นเพียงผู้ชื่นชมและรักษาทรัพยากรร่วมกันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในการเดินทางท่องเที่ยวก็คือมิตรภาพของผู้คน โดยเฉพาะคนชายขอบที่พวกเขายังมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการหาปลาจากสายน้ำนานาชาติ เป็นอาชีพที่สร้างระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลค่ะ การได้ร่องเรือไปพร้อมๆกับคนในพื้นที่ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงวิถีความเป็นคนที่นี่จากมิตรภาพที่หยิบยื่นให้ โดยเฉพาะเรื่องของการแบ่งปัน ซึ่งในสังคมปัจจุบันอาจหายากมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ที่อำเภอบ้านแพง มิตรภาพเกิดขึ้นทุกวัน ซึ่งบางครั้งอาจอธิบายได้ไม่ถึงแก่นแท้ของชีวิตของคนที่นี่ แต่อย่างน้อยทริปนี้ก็ได้รู้แล้วว่า เพื่อนแท้และมิตรภาพที่ยั่งยืน อยู่ที่นี่นี่เองค่ะ บ้านแพง นครพนมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับทริปนี้ที่กุ้งพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในแบบของริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ต้องบอกว่าประทับใจแล้วก็สวยงามด้วยธรรมชาติจริงๆค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวแบบเรารับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะขอส่งท้ายบรรยากาศคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศของท่าเทียบเรือที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะ ต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็เป็นเรื่องราววิถีชีวิตที่หาชมได้ยากจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ